ข้อ สาม นะครับ ให้เขียนโปรแกรมนับเลขบวก หนึ่ง ออก seven segment หนึ่ง หลักนะครับ แสดงฐาน สิบ คือเลขศูนย์ถึงเก้า ใช้ timer หนึ่ง แบบ interrupt กำหนดเวลา สาม ค่า พร้อมแสดงการคำนวณบน Excel ส่วนของโค้ดนี้นะครับ ก็จะคล้ายๆกับข้อที่แล้ว ผมจะทำการอธิบายทุกส่วนนะครับ อย่างแรกผมได้ทำการ define ตัวของ seg คำว่า seg ชี้ไว้ที่ตัว register สิบเจ็ด ต่อมาผมได้ define ชื่อเขาเก็บค่าที่จะถูกใส่ไว้ในตัวของ counter หนึ่ง นะครับ ต่อมาตั้งชื่อ initial ก็จะเป็นค่าที่จะถูกแสดงไว้บนตัวของ seven segment เลขแรก หลังจากนั้นจะมาถึงส่วนของ flag นะครับ ผมได้ทำการชี้ interrupt vector ไว้ในตำแหน่งต่างๆ ของมันนะครับ อย่างแรกเลย interrupt vector reset ผมได้ชี้มาที่ level reset ตรงนี้นะครับ ต่อมา timer หนึ่ง overflow ผมได้ชี้ไปที่ level ตรงนี้นะครับ ต่อมาผมจะมาพูดถึงส่วนของ reset อย่างแรกผมได้ทำการโหลดค่า initial ลงไปในตัวของ register สิบเจ็ด ต่อมาผมทำการ call init seg subroutine init seg จะทำการสั่งให้ตัวของ port A เนี่ยจะเป็น output ทุก pin ต่อมาได้ทำการ call output segment seg ซึ่งจะทำการหยิบค่าที่อยู่ในตัวของ register ซึ่งในที่นี้คือ register สิบเจ็ด ไปลงในตัวของ seven segment ครับ และนี่ก็คือตัวของ subroutine output seg นะครับ โดยข้อนี้เนี่ยเราทำการแสดงค่าบน seven segment จะแตกต่างจากการที่เราแสดงค่าบน L E D นะครับ เนื่องจากว่าแสดงค่าบน L E D เราสามารถหยิบค่าที่อยู่ใน register ไปใส่บน L E D ได้เลย แต่ว่าถ้าเราจะแสดงค่าบนเลขเป็นเลขบน seven segment เนี่ย เราจะต้องใช้วิธีอื่นนะครับ อย่างแรกที่ผมจะพูดถึงคือส่วนของตำแหน่งเอ่อส่วนของบรรทัดนี้นะครับ ผมได้ทำการสร้าง label ตรงนี้และใช้ directive db นะครับ หรือ directive define byte ครับ directive define byte นะครับ จะเป็น directive ที่เราได้สั่งให้เขียนค่าไว้ในตำแหน่งใด ๆ นะครับ เราสามารถเขียน byte ได้ค่าตั้งแต่ลบร้อยยี่สิบแปด ถึงถึง สองร้อยห้าสิบห้า นะครับเราเราสามารถใช้ directive นี้ได้ในส่วนของ code segment หรือว่า EEPROM segment นะครับ โดยเราจะใช้ตัว directive นี้เพื่อที่เราจะเก็บค่าข้อมูลไว้ใน flash เพื่อเราจะสามารถหยิบไปใช้ได้ต่อครับ ต่อมาผมได้ทำการ define byte ต่างๆ นี้นะครับ โดยตัวของ flash เนี่ยหนึ่ง address เนี่ยจะชี้ไปที่หนึ่ง word นะครับทำให้สอง byte นี้เนี่ยอยู่ณตำแหน่งเดียวกัน ต่อมาผมจะขอพูดถึงข้อมูลที่ถูกเก็บไว้ในตำแหน่งต่างๆ ตรงนี้นะครับ นี่คือตัวของ seven segment ที่ผมได้ใช้นะครับ เป็นแบบ common cathode โดยมีรูปร่างหน้าตาแบบนี้แล้วก็ pin out แบบนี้ครับ โดยส่วนของ common ผมได้เชื่อมเข้ากาว และส่วนของ แอล อี ดี ผมได้เชื่อมเข้ากับตัวของ pin ของ port A ครับ ตัวของ seven segment จะถูกมีชื่อเรียกออของ แอล อี ดี แต่ละดวงตามนี้ครับ คือ A B C D E F G จะถูกเรียกตามนี้ครับ โดยผมได้เก็บข้อมูลในตัวของ flash ที่ได้ define byte ไว้เนี่ย จะเป็นการเก็บข้อมูลว่าณตำแหน่งไหนตัวของ แอล อี ดี จะติดนะครับ โดยเก็บข้อมูลจากตัว A B C D E F G แล้วก็ pointer นะครับ ก็คือจุดตรงนี้ตามลำดับอย่างนี้ อย่างเช่นเลข ศูนย์ ทุกๆ แอล อี ดี เนี่ยจะติดยกเว้น G และ point นะครับ ก็คือจะเก็บข้อมูล หนึ่ง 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 ศูนย์ ศูนย์ ตรงนี้อย่างนี้นะครับ หรือว่าอย่างเลข เก้า ตัว A B C แล้วก็ G จะติดนะครับ ก็จะเป็นเลข เก้า ผมได้ทำการหาว่าดวงไหนเนี่ยติดบ้างตั้งแต่เลข ศูนย์ จนถึง F นะครับ แต่ว่าในข้อนี้เราจะใช้เพียงแค่ ศูนย์ ถึง เก้า ต่อมาเราจะมาพูดถึงส่วนของเอ่อ subroutine output seg อย่างแรกผมได้ทำการ put พวก register ที่จะใช้ในที่นี้ใช้ สี่ อันเลยนะครับ ไปเก็บใน stack ต่อมาผมได้ทำการโหลดตำแหน่งของเอ่อ front เนี่ยที่จะถูกเก็บไว้เนี่ยไว้ในตัวของ Z register แต่จะมีสิ่งที่แตกต่างหนึ่งอย่างก็คือว่าเราจะต้องเก็บเป็น byte address นะครับ ถึงแม้ว่าตัว flash เนี่ยจะเป็น word address ด้วยเหตุผลที่ผมจะกล่าวต่อไปนี้นะครับ นี่คือคำสั่ง load program memory นะครับ โดยคำสั่งนี้เนี่ยจะโหลดค่าที่เก็บใน flash หนึ่ง ไบต์เข้าไปในตัว register โดยตำแหน่งนั้นเนี่ยจะถูกเก็บไว้ในตัวของ Z register ซึ่งเนื่องมาจากว่าตัวของ flash มีที่เก็บข้อมูล หนึ่ง ตำแหน่งคือ สิบหก บิต แต่ว่าเราจะหยิบออกมาแค่ แปด บิต ทำให้ Z register เนี่ยจะมีบิตสุดท้ายเป็นบิตที่บอกว่าเป็น low byte หรือ high byte นะครับ ดังนั้นณตำแหน่ง front จึงต้องถูกทำการคูณ สอง หรือว่า shift left ไป หนึ่ง ตำแหน่งครับ และถูกเก็บเข้าไปในตัวของ Z register high และ Z register low ต่อมาผมได้ทำการ add Z register low ด้วยค่าที่ถูกเก็บไว้ในตัวของ register อาร์ สิบเจ็ด ครับ โดยผมทำอย่างนี้ไปเพื่อทำการเลือกนะครับว่าให้ front อันไหนเนี่ยถูกโหลดออกมา อย่างเช่นเมื่อค่าในเอ่อ seg เนี่ยเป็น ศูนย์ ตัวของเอ่อ Z register low จะชี้ไปที่ตัวนี้นะครับ แสดงว่าค่าที่จะถูกโหลดออกมาเนี่ยจะเป็นเลข ศูนย์นะครับ ต่อมาผมได้ทำการโหลด อาร์ สิบหก ไว้ด้วย ศูนย์ และผมได้ทำการ add with carry อาร์ สิบหก บวกเข้าลงไปในตัวของ Z register high นะครับ เนื่องมาจากว่าเรามี address สิบหกเอ่อสิบหก บิตนะครับ ในที่นี้เราจึงต้องทำการ add แบบ สิบหก บิต ดังนั้นเนี่ยผมได้ได้ทำการ add low ด้วยตำแหน่งที่จะถูกชี้ไป และได้ทำการ add with carry อาร์ สิบหก เป็น ศูนย์ แสดงว่า add เอ่อตัวของตำแหน่ง high เนี่ยแค่ว่ามี carry หรือไม่มี carry นะครับ ก็คือเหมือนเป็นการเอ่อเมื่อ add ตำตำแหน่ง low แล้วเนี่ย ถ้ามี carry ก็ให้ส่ง carry มาที่ตำแหน่งเอ่อ high byte ด้วยครับ ต่อมาผมได้ใช้คำสั่งโหลด program memory จากตำแหน่ง register Z เนี่ยมาใส่ไว้ในตัวของ register สิบเจ็ด นะครับ หรือว่า seg ต่อมาผมได้ทำการ output ค่าที่อยู่ใน seg เนี่ยลงไปในตัวของ port A สรุปสรุปตัวของ subroutine นี้นะครับ ก็คือเราได้ทำการโหลดค่าที่ว่า แอล อี ดี อันไหนเนี่ยจะติด แล้วก็โหลดมาจากตัวของ flash แล้วก็ใส่ลงไปในตัวของ port A ครับ ดังนั้นเนี่ยตัว แอล อี ดี เนี่ยก็จะติดตามที่เราได้ตั้งโปรแกรมไว้ตามข้อมูลด้านล่างนี้ครับ ต่อมาผมได้ call init timer หนึ่ง ซึ่งเป็น subroutine เหมือนกับข้อที่แล้ว คือได้ทำการสั่งให้ตัวของ timer หนึ่ง เริ่มต้นค่าจากจากจากค่าที่ได้เซตไว้ตรงนี้ ได้สั่งให้ตัวของ counter หนึ่ง เป็นแบบ normal mode ได้สั่งให้ตัวของ interrupt overflow ทำงาน แล้วก็เริ่มต้นการทำงานนับของตัว timer หนึ่ง หลังจาก return มาณตำแหน่งนี้ สั่งให้ตัวของ global interrupt bit interrupt flag enable นะครับ ต่อมามาที่ตำแหน่งนี้ ก็จะทำการจัมป์ไปในตำแหน่งเดิมเรื่อยๆ ซึ่งจะเกิดการเปลี่ยนแปลงของระบบก็ต่อเมื่อเอ่อ timer หนึ่ง overflow นะครับ เมื่อ timer หนึ่ง timer หนึ่ง overflow interrupt เนี่ยก็จะถูกเรียก และ program counter จะรันคำสั่งนี้นะครับ ก็คือจะจัมป์ไปที่ตัวของ timer หนึ่ง overflow interrupt service routine ซึ่งก็คือเอ่อ label นี้ อย่างแรกผมได้ทำการเก็บค่า status register ลงไปใน stack ต่อมาทำการหยุด clock ต่อมา increment ตัวค่าที่จะถูกแสดงบนตัวของเอ่อ seven segment Compare ว่าค่านั้นเนี่ยเท่ากับ สิบ หรือเปล่า ถ้าเท่ากับ สิบ เนี่ย เราจะทำการโหลดค่าเท่ากับ ศูนย์ ครับ ก็คือ reset เพราะเราต้องการโชว์เลขฐาน สิบ ก็คือ ศูนย์ ถึง เก้า เมื่อถึง สิบ แล้วเนี่ย เราจะทำการ set reset ให้เป็น ศูนย์ และเมื่อค่าใน seg ไม่เท่ากับ สิบ จะถูก skip ไปนะครับ แล้วเราจะ call ฟังก์ชัน output seg ก็คือฟังก์ชันเอ่อ subroutine นี้นะครับ ก็หลักการทำงานก็คืออย่างที่กล่าวไว้ที่ก่อนหน้านี้ ต่อมาผมได้ call init timer หนึ่ง เพื่อเปิดการทำงานของ timer หนึ่ง อีกรอบหนึ่ง โดยสรุปย่อยๆของตัว subroutine เอ่อตัวของ interrupt นี้ก็คือ ผมได้ทำการ increment ค่าที่จะถูกแสดง แล้วก็แสดงลงไปตัวของ seven segment ครับ โดยเมื่อ return interrupt ก็จะมาที่ตำแหน่งนี้ แล้วก็ทำวนซ้ำไปเรื่อยๆครับ จนกว่าจะเกิด timer overflow หนึ่ง อีกรอบ โดยส่วนของ Accel ที่ใช้ในการคำนวณ delay นะครับ ก็จะเหมือนกับข้อที่แล้วทุกประการเลยนะครับ ก็ผมได้ทำการใส่ค่าต่างๆ นี้ไว้นะครับ ที่ว่าจะใช้ว่าให้ delay กี่วินาที อันแรกเลยผมจะให้ delay แบบเอ่อห้าร้อย millisec อีกอันนึงคือ หนึ่ง วินาที แล้วก็ สี่ วินาทีนะครับ และนี่ก็คือค่าต่างๆ นี้ก็ต้องถูกใส่ลงไปในตัวของ counter หนึ่ง register ครับ และนี่ก็คือผลลัพธ์หลังจากการที่ผมได้แฟลชโปรแกรมที่ delay ศูนย์จุดห้า วินาทีลงไปบนบอร์ดนะครับ ก็จากที่เห็นตัวของ Seven Segment ก็จะทำการนับขึ้นไปจนถึงเลข เก้า แล้วก็ reset ใหม่นะครับ โดยระยะเวลาระหว่างเลขเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ ศูนย์จุดห้า วินาที โดยตัวของ delay ผมจะไม่ขอนับนะครับ เนื่องจากว่าหลักการทำงานเหมือนเดิมและเอ่อเหมือนเดิมครับ และนี่ก็คือเอ่อตัวของโปรแกรมหลังจากแฟลชลงไปบนบอร์ดนะครับ โดยใช้ delay เป็น หนึ่ง วินาที ก็อย่างที่เห็นก็คือมันจะช้าลงนะครับ ต่อมาเดี๋ยวผมจะทำการโหลด สามศูนย์สามหก ลงไปในบอร์ดในในเคาน์เตอร์ หนึ่ง ก็จากที่เห็นนะครับ ก็จะช้าลงกว่ามาก และถ้านับในใจก็จะประมาณ สี่ วินาทีนะครับ